สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับเบ้าดำครับ
น้ำหวานหม้อแรกของปี67ค่ะมื้อนี้น้ำหวานหม้อใหญ่คือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เราขอประเดิมในปีใหม่ ปี67ค่ะ เพิ่งจะได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ เฮ็ดเป็น สาวเฉิ่มจะเฮ็ดแนวที่ว่าเจ้าของฐานะและกับลูกค้าชอบนะค่ะ เป็นสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนเนาะเธอเนาะมื้อนี้ค่ะ
แน่ครับ
ใส่สาคูนะค่ะหม้อเบอร์45เนาะพี่น้องเพิ่นถามเขามาหลายหลายค่ะหม้อนะหม้อน้ำหวานสาวเฉิ่มหม้อเบอร์45เด้อค่ะหม้อเบอร์45ใช้สาคู5ถุงนะคะ ถุงละ500กรัมเด้อเนาะบ่ำเนาะตะกี้เขาว่าถุงละโหลบ่แม่นเด้อพี่น้อง ถุงละ500กรัมถุงละครึ่งโหลค่ะ ก็เท่ากับว่าใส่สาคู2โลครึ่ง น้ำเพียงปากหม้อเด้อค่ะ พี่น้อง น้ำตาลนี่ใส่ถึงผู้ใดมากหวานก็ถึง6ค่ะ ผู้ใดบ่มากหวานมากกลมกล่อมพอดีก็5กิโลค่ะ นั่นละข้าวโพดแล้วแต่พี่น้องมาเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราเสริมใส่ข้าวโพด10กิโลนะคะ10กิโลเป็นข้าวโพดสดก่อนนะคะ ตอนมาต้มนี่ปอกออกแล้วก็สิประมาณ8กิโล สิมาเตรียมข้าวโพดไว้ก่อนค่ะสิพี่น้องฝานแบบนี้เลยเด้อค่ะ หลังร้านเพิ่นก็แกะเอาเป็นเม็ดแต่ว่าถ้าเสริมว่ามันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังปานใด เฮาฝานแบบนี้เฮาก็ได้ความรวดเร็วแล้วก็ดีกว่า หอมนี่เนาะข้าวโพดไหม โอ้ข้าวโพดปีนี้แพงหลายเด้อพี่น้อง หน้าสวนกิโลละ11บาทแล้วเขาจะมาขายเท่าไหร่ ต้องขาย20เนาะเธอว่าปะเอาถุงนั่นเห็นไหม หน้าสวนกับกิโลละ11แล้วค่ะ ทุกปีฮอบเอาหน้าสวนโลละ6บาทเนาะ
แน่ครับ
ฟักสวยๆนะ แล้วเขาก็ได้มาขาย10บาท15บาทจังซี่กะ ยังโอเคเพราะว่าเสริมซื้อมาราคาเที่ยงๆใส่กระสอบมาเป็นบ่ค่ะ เป็นจะได้กำไรหลายเด้อคันเฮาว่ารุ่นนั่นน่ะ ซื้อมาเขาซื้อมาแบบเที่ยงๆแบบเพิ่นใส่กระสอบเลย แต่ว่าพอเขามาซื้อน่ะหนึ่งก็ลูกค้าจะซื้อลูกค้าก็ซ่อมออกหักงวงหักงาเพิ่นออกปอกเปลือกเพิ่นออกได้หน่อยนึง สองตืม ผู้ละ2ขีด3ขีด10คนก็เป็น2โลเลยเด้ทั้งเสียค่านั่นละ เขาต้องถ้าสินค้าตัวใดที่เขารับมาขายเนี่ยบ่ได้เครื่องต่อเครื่องหมายถึงว่าของสดของหยังกะย่านนะคะบ่ควรขายดอกสาวเฉิ่ม เพราะว่าสาวเฉิ่มขายตรงๆบ่เป็นนะพี่น้อง ขายตรงๆบ่เป็น
จะหวานดีเนาะ
แล้วก็บ่แม่นขายมั่วขายสะขายสายนะค่ะขายอีหลี แต่ว่าสไตล์การขายของสาวเฉิ่มมันเป็นแบบนั้น คือจังว่าบางแบบบางคอมเมนต์ก็สิแบบว่าอีหยังล่ะ ขายไปยังไงก็ได้หรอกสาวเฉิมนะขายเอาคอนเทนต์นั่นสิบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คอนเทนต์นั่นคอนเทนต์สาวเฉิมนะเฮ็ดอีหยังก็ได้ แต่ว่ามื้อใดสาวเฉิมบ่อยากเฮ็ดของไปขายเนี่ยสาวเฉิมอยากไปเลาะอยากมีรายได้แบบว่า พี่น้องเข้าใจป่ะว่ามันเป็นรายได้ได้อีหลีเด้ถ้าสาวเฉิมเฮ็ดของขายทุกมื้อน่ะ คือเมื่อวานนี่ขายแกงหอยได้เท่าใดเธอบ้าง1,000 1,600เนาะเธอเนาะ
แน่ครับ
เด้1,600คันเป็นต้นทุนอีหลีกะ คันซื้อมาเองก็บ่ค่อยเฮ็ดขาย แต่พี่น้องเห็นสาวเสริมขายของทุกมื้อแล้ว อันนี้วัตถุดิบที่เขาหาเองนะสาวเสริมจะขาย ชีวิตจริงนี่ล่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันได้ถ่ายทำมันก็เลยคือเป็นคอนเทนต์ซื่อๆ มื้อใดบ่ได้เฮ็ด YouTube ก็ต้องเป็นแม่ค้าแบบนี้คือเก่า พี่น้องก็จะบ่เห็นเพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายทำอะไรแม่นบ่ล่ะเนาะ ส่วนพี่น้องที่ว่าเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆค่ะ ย่างเข้าปีที่ 5 แล้วเนาะค่ะ บ่แม่นช่องเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ก็เป็นช่องใหม่อยู่ค่ะ หลังช่องเพิ่นน่ะยังดังเนาะซุมื้อนี้เด้พี่น้อง เว้าอีหลีซะเพิ่นดังดัง ซึ่งสาวเสริมน่ะ ตั้งแต่เปิด YouTube มาก็ตั้งแต่ใดบุ ก็เห็นเพิ่นดังมาตั้งแต่สมัยตะกี้ ซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังดังๆอยู่ ของสาวเสริมแน่แบบว่าอันได้ FC นี่ก็พอใจแล้วนะค่ะ บ่หวังกระแสดราม่า บ่หวังกระแสบวก บ่หวังกระแสหยัง ขอให้ฮักกันแพงกันแบบตุ้มโฮมกันไปแบบ มื้อใดบ่เมื่อยก็เบิ่ง มื้อใดเมื่อยก็บ่ได้เบิ่งอิหยังเสียเนาะค่ะ นั่นล่ะพี่น้อง อย่าสังกันเด้อค่ะ สาวเสริมก็เป็นสาวเสริมคนเก่านั่นล่ะ ที่แปลกไปแน่กะแบบว่าอิหยังก็ สาวเสริมก็สิอาจจะเป็นโรค เป็นภัยขึ้น เพราะว่าบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นซึมเศร้าบ่ แล้วก็บ่รู้ว่าเป็นเจ้าของเป็นแพนิค บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นอันอิหยังก็ซัมเมอร์ ซัมเมอร์น่ะ <laughs> อันซัมเมอร์อิหยังก็บ่ โรคจำหยังบ่ได้น่ะ อีหลี ปฏิเสธบ่ได้เด้อค่ะ สาวเสริมก็อาจจะเป็นแบบโรคพวกนี้ล่ะ เพราะว่าสาวเสริมจำได้ว่าสมองสาวเสริมเนี่ย พยายามจะเว้าไปอีกแบบนึง แต่ว่ามันสั่งงานบ่ได้ มันก็ออกมาอีกแบบนึง ก็เลยว่ากับครอบครัวเนี่ยประคับประคองกันไป ส่วนกับ FC น่ะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าสาวเสริมน่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องว่าน่ะ บางเทื่อนี่สิปิดคลิปนี่ สาวเสริมฮักพี่น้องนะจ้า สวัสดีจ้า สาวเสริมยังมีอยู่
อาจจะปอกกันเบิดครับ
ปอกจะเบิดกัน ยังบ่หมดเด้อพี่น้อง สาวเสริมสิขยำก็มันสิอยู่ลุ่ม บ่ได้บีบเด้อค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นแตกซื่อๆ แล้วก็ฝอยที่ว่าเพิ่นฝังอยู่ในหั้น เฮาก็หยิบออก แต่พี่น้องเพิ่นรู้อยู่ดอก มันบ่ได้คิดว่าเป็นเส้นผมอีหยังดอกค่ะ มันเป็นฝอยข้าวโพดเนาะ ซึ่งมันก็กินได้ แต่ว่าคันหลายๆ มันก็จะบ่งามแค่นั้นล่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะ คือจั่งคลิปจั่งแสบ คอนเทนต์จั่งแสบ เพราะว่าหยังติ เป็นหยังสาวเสริมต้องได้ถ่ายได้หยัง เพราะว่าสาวเสริมก็อยู่แล้วก็เฮ็ดอีหลี ก็ถ่ายให้พี่น้องรับชม อย่างน้อยๆ นะ เว้าก็เว้าเด้อ สาวเสริมน่ะดีใจ ดีใจเด้อ FC ที่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดของหวาน เพิ่นบ่เคยเฮ็ดของหวาน ก็บ่แม่นว่าช่องอื่นเพิ่นบ่สอนดอกค่ะ แต่ว่าช่องอื่นเพิ่นก็เฮ็ด แต่เพิ่นเป็น FC เฮา แล้วเพิ่นบ่เคยเฮ็ดอัน เพิ่นบ่ได้เฮ็ดของหวานอยู่ดีๆ แต่ว่าเฮาเฮ็ดลงไปเนี่ยเพิ่นอยากกินแม่นบ่
แม่น
เพิ่น สาวเสริมก็เฮ็ดสูตรของสาวเสริมนี่ ก็หวังว่าได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยนี่แหละค่ะ นี่ล่ะ คันเฮาเตรียมข้าวโพดจั่งซี้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาเมล็ดสาคูใส่นี่โลดเนาะเธอเนาะ เวลาไปลงหม้อเฮาก็บ่ได้เทเทื่อละอัน ใส่ 2 โลครึ่งเด้อค่ะ สาคูสาวเสริมใส่ตราอีหยังเนี่ยบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกค่ะ เอาเป็นว่าแป้งเม็ดสาคูชนิดพิเศษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่หลายยี่ห้อดอกล่ะตามที่เบิ้งกันเลย โอ้ยหลายอยู่เด้อเนาะเธอเนาะ
หลายอยู่
เราใส่แต่ยี่ห้อนี้ว่ามันแตกดีแล้วบ่ได้ต้มก่อนแล้วบ่ได้แช่น้ำอย่าไปแช่น้ำเด้อพี่น้องเม็ดมันจะงาม เราเสริมน้ำหมักแบบนี้เลย เห็นอยู่เพิ่นเฮ็ดขายแบบแช่น้ำแช่น้ำร้อนแล้วเขามาต้มจะได้เม็ดใหญ่ที่ฟูแต่ว่ามันบ่กึด มันบ่ไหล มันเป็นคือแบบลึบๆเข้าไปเลยแต่นี่มันจะกึบมันจะไหล อ่ะไปตั้งน้ำเลยไปเนี่ยค่ะ
เออหอม
นี่พี่น้องน้ำใบเตยต้มคักๆเลยเด้อค่ะหม้อต้องเดือดแน่เด้อค่ะเอาเก่านี่ลงไปเลยไปเนี่ย สาคู อันแต่เพิ่นสิบ่จับ ไม่ใส่ข้าวโพดก็เต็มหม้อแล้วช่วงแรกๆกับคนแน่นะพี่น้องนะเพราะว่ามันจะไปจับกันเป็นก้อนค่ะ นี่ข้าวโพดที่ลงไปน้ำแน่กับย่าเถอะด้ามอันนี้เนาะพี่น้อง ออกซะเนี่ยละลายดีแล้วล่ะ
โอ้นี่
คนแบบนี้ไปนะค่ะไม่ได้วางมือดอกพี่น้องนี่ละ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเม็ดสาคูใสนะค่ะการเม็ดสาคูใสเป็นตาว่าเป็นตาเขียนแล้วก็เม่นได้ คนไปค่ะ พี่น้องเห็นบ่อยู่ในหม้อมันยังเป็นเม็ดสาคูเป็นตาเขียดอยู่ดิให้พี่น้องเบิ่งสินะค่ะสุกบ่สุกเอาน้ำเปล่าใส่ถ้วยเบิ่งปุ๊บนี่ คันเอาลงไปแล้วบ่เป็นตาเขียดเนี่ยค่ะเห็นบ่บ่มีตาเขียดเลย สุกเรียบร้อยเม็ดใสปิ้งใส่น้ำตาลเลยนะค่ะเป็น5 กิโล 5 กิโลค่ะใส่ลงไปหวานอร่อย1 กิโลผ่านไป2 กิโลตามมาค่ะ อ่ะเทเลยค่ะพี่โย น้ำหวานหมอนี่แซ่บแน่นอน พี่น้องโคราชมาเฮ็ดซอยกัน <laughs> ไปซีตะเนาะ ปวดมือจังเลยเด้อนี่เด้อ ดู พอก่อนเฮา หวานโพด นะ แล้วปิดแก๊สเม็ดสาคูล้วนๆมื้อนี้นะงามปะ ข้าวโพดลงไปค่ะ นี่ ถึงสิว่าแตกออกจากกัน ข้าวโพดกันหลายสาคูกันหลาย ว่าแซ่บให้ลูกไปเมนูนี่สะเสริมมั่นใจอยู่แล้วว่าสะเสริมเฮ็ดแซ่บ มะพร้าวใส่ตอนนี้รสค่ะมันค่อยอ่อน เพราะว่ามะพร้าวบ่อ่อนหลาย หอมอีก
นี่
มะพร้าวจุกๆ3 หน่วยไปเลย มะพร้าวใส่ตอนห่อนมันสิกระไดนะค่ะเพราะว่ามะพร้าวหอมบ่อ่อนหลายมันสิได้สุกไปน้ำกันแล้วก็หอม ว้าว พอดีเลยเนาะ มาถ้วยมาแบบพี่โยเขามาหวานจะขึ้นแล้ว <laughs> ที่เขาใส่เป็นกะทิกระป๋องด้วยค่ะพี่น้อง สาวเสริมลืมบอกพี่น้องเด้อว่าตอนเขาต้มน้ำซุปนี่ใส่เกลือนำเด้อค่ะ เกลือประมาณ3ช้อนโต๊ะก็ได้หม้อใหญ่ ใส่ไปซ้อนกระป๋อง2 ลิตรอันนี้เลย เขาก็เกี่ยวจนเปิ้นสุกขึ้นหนามันๆเด้อค่ะ เอาเลย กะทิสวยแล้วค่ะบัดนี้เขาก็เอาเลยเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะมาเบิ่งซอยสาวเสริมเนี่ยมึงดูท้ายหน้าตาก นี่แหละสาวเสริมจะเฮ็ดแต่เมนูนี่แหละค่ะเพราะว่าอย่างที่เฮ็ดออกมาละงามละแซ่บลูกค้าติดใจถามหาตลอด แล้วก็ยังขายปริมาณเก่านะค่ะจากปีละบุแต่ว่าก็ขายปริมาณเก่าคือเก่า ขายเหมือนเดิมขายแบบเก่าราคาเดิม แล้วก็ใส่กะทิแบบจุกๆเลยค่ะ มากินของหวานน้ำกัน
อืม
ดูละค่ะ
โอ้ย ไปยังไง ไม่ไหว
แซ่บนี่จะมาตักซอยค่ะเราเสริมจะได้เป็นผู้มัดมาเนี่ย
มา
มา
มาพี่น้องตักซอยกันครับ
นี่ตักกันค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> จะได้มัดเร็วขึ้นเนาะค่ะ
จ้า
เพราะว่าแล้วเราก็จะได้แกงอีกค่ะแกงไปพร้อมกันอีก มีกับข้าวพร้อมกับของหวานมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ผู้ใดมักเข้มข้นเนาะ สูตรเหนียวเด้อค่ะคันสูตรบ่เหนียวพี่น้องก็ลดใส่2 โลก็ได้ หมายถึงสาคู ปกติเขาเฮ็ดนี่2 โลครึ่งเนาะนี่เนาะหม้อเบอร์45เด้อค่ะ
4 กิโลบ่4 กิโล คุณ
สาคูถุงละครึ่งโล
บอก4 ถุงน่ะสิ
นี่ถุง
ว่ามันถุงละโลบ่แม่น
ไม่ถุงละโลเดี๋ยวถุงนี่
ครึ่งโล
มันถุงละโลบ่
ฮะ
ครึ่งเบิด
ครึ่งนี่เนาะ
แม่นครับ
ถุงละครึ่ง โอ้ไม่ได้เห็ดของหวานโดนละ นี่ก็เลยแบบว่า ไม่ได้พาพี่โยไปอย่างประมาณมันก็บ่มีแนวไปเนาะสูบป่าสูบหยังสูบกะน้ำยังเต็มอยู่เพิ่นบอกไปสูบเต็มมันบอกไปเหมาเต็มอยู่ค่ะแต่ว่ามันสูบบ่ได้ น้ำยังบกอยู่ เฮ้ยน้ำมันยังเต็มอยู่ ขายถุงเบอร์58คือเก่าเด้อค่ะตามมาตรฐานของบ้านสาวเสริม นี่มักถุงกานี่แหละมันแข็งดี มันบ่คือแกงบูดนะถึงเขาตักกันฮ้อนกัน มันบ่ปรุง ผู้ลังคนกินของหวานกับมักหวานจนแคดคอ ผู้ลังคนกับมักกลมกล่อมพอดีเพราะหวานหลายติดมันเสียเนาะ
อืม
หลายเขาก็เลยเฮ็ดตามสูตรเขาเลยว่าผิดหวัง
อืมข้าวอ่อนพอดีดิ
ข้าวอ่อนพอดี
แม่นบ่อ่อน
เขาใส่ตอนร้อนๆ
แต่ว่า
คันอ่อนหลายเขาเอามาโรยตอนจบ
อ่อนหลายบ่ได้มันนั่นอ่อนเอเล่โพด
คันเราต้มไปน้ำกันนี่แก่แน่ที่ว่าเพิ่นเอามาปั้นกะทิก็ยังใส่ได้อยู่แต่ว่าต้องเฮ็ดบางๆให้ได้เนาะ
ขูด
ขูดบางๆ เกี่ยวไปมันก็อ่อนไปน้ำกันคือเก่า
อืมจน
เร่งมือกันพี่น้องอยากไปขายตะเวน ให้ตะละมือมาสั่นคำย้ำนี่แห่งคำเร็วเด้ ก็คือยามฝน
เร็ว
6:30เส้นทุกมืด
ก็ต้อง 6 โมงถ้าจะว่าอย่าง5 โมงนี่นะคำเนี่ยเอาได้ว่าคำเนี่ย
อืม
5:40นี่มืด มืดแบบสลัวล่ะ
สวนครับ
โพดก็หลายพร้าวก็หลาย
เดี๋ยวตักไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเต็มหม้อพุ่นน่ะค่ะ
จ้า เป็นหม้อ
สุดๆเลยเด้อเป็นพี่น้องมึงดูค่ะเต็มไปเข่งนึงละก็เครื่องเข่งละ
เป็นไง
เป็นขวดเอ็นเกียงละ
มือข่อยเหนียวละ
เป็นขวดเอ็นเกียงละเด้อ
ผ่าพื้นนี่มากนะ
ตักยังไงบ่บกเชื่อติ
ขนาดหม้อน้อยเบิ้งหาเบิ้งหม้อแกงได้ปะเนี่ยนะ
บ่ติง
โอ้โห หม้อแกงแห้งบัน ตายเอ็นเกียงละบัน
หาเบิ้งหม้อแกงเนี่ยพี่น้องเนี่ยกระดอกกระเดือไว้จนนั้นย่านเตาพัง
ย่างเตาพัง หนัก
โอ้เผาได้ทุกตอนเดียวเว้ย
โอ้โหเบิ่งแน่คน
ข้าวลาย
เอาหลายยังวะ เอาสามหน่วย สามหน่วยบัดนี้มันพอดีที่บัดนี้มันบ่อ่อนหลาย มันอ่อนหลายก็ขูดบ่ได้หลาย อันนี้มันพอดี
ได้ถือผ้าเปลือกนาพร้อมแล้วเนาะ
แม่นเราเปียกน้ำเนี่ยแม่ขูดอยู่จนว่าเต็มถ้วยปุลูกนะ
หมอนี่คันพี่น้องตักประมาณหลายคอสาวเสริมนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ100นิดๆเด้อค่ะอาจจะ103 104 105ถุง ถ้าเอาตักปริมาณเกือบเต็มถุงเสียค่ะ
เอา เอ้โอ
แกงห้มอละ ปวดเอ็นเกียงมาดูดิเนี่ยพี่น้อง โอ้แต่ละเทือนเอามัด100ถุงพุ่นอ่ะ แม่ค้าเพิ่นก็มัดไปอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เร่งลูกค้ามาซื้อแล้วเพิ่นก็มัดเนาะถ้าอยู่หน้าร้านนะ
แม่น
อันนี้เขาเร่งมือพร้อมเด้เนี่ย เหนียวคักเหนียวดีมือนี่
ยัง
สอนผู้ใดมักแบบเข้มข้น แต่ว่าจังสี่ได้ไปใส่อันนั้นน่ะมากินกับในผู้ดำสิมาเก็บเป็น
ใส่ ส่งฟีดไปครับ
ซองฟิตไว้ให้มันเป็นแข็งๆเป็นไอศครีมเลยแบบเนี้ยค่ะ
เสิร์ฟด้วย แม่
104ถุงพี่น้องได้บ้าอีกถุงหนึ่ง
จักมา
แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง
มันเหนียวไปดินะ
ข้าวโพดก็เป็นข้าวโพด เอาละค่ะพอดีเราได้ถุงหนึ่งพอดี
ถุงหนึ่งพอดีแหละ
<laughs> นี่แหละนะค่ะบัดเดี๋ยวเรียบร้อยค่ะหม้อน้ำหวานหม้อนึงรสเนี่ยพี่น้องได้104ถุงอยู่ดอกเนี่ยค่ะเพราะว่านี่ ของหวานสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนเนาะค่ะมื้อนี้สะเสริมกับเฮ็ดถนัดแล้วก็เฮ็ดแซ่บพร้อมมั่นใจว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บแล้วก็ได้คุณภาพดีเนาะค่ะไปขายชุมชนเพิ่นก็บ่ได้ตีเนี่ยเมนูนี่เมนูอื่นอาจจะบ่เฮ็ดเก่งหลายแต่ว่าเป็นตระกูลสาคูเนี่ยบ่ว่ามันม่วงบ่ว่าเผือกบ่ว่า ไอ้ข้าวโพดเนี่ยเราจะมั่นใจ3เมนูนี่แล้วก็รวมถึงเต้าส่วนกับเฮ็ดเก่งแล้วเนาะซุมื้อนี่ก็ได้อยู่ค่ะจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
จ้า
เจิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ